นี่ผมได้ตัวใหญ่มาสองตัวครับนี่ตัวใหญ่นะครับนี่หลัดแดงนะครับนี่ บังมารับครับผม
เริ่มกันอีกแล้วแต่วันนี้ผมมาอีกฝั่งนะครับ
แล้ว โอ้ย ตัวใหญ่มากครับตัวนี้เหลือเชื่อครับนี่ เกือบศอกครับผม
สวัสดีครับ บ่ายโมงครึ่งครับ ตอนนี้ถึงฤดูตกปลาทรายของ บ้านในไร่จังหวัดพังงาแล้วนะครับปลาทรายเริ่มเข้าแล้วนะครับเพื่อนผมไปตกมาได้หลายกิโลแล้วแต่ว่าผมก็จะไปลองดูครับวันนี้ลองตกดูเผื่อได้แกงครับแต่ก่อนอื่นต้องไปหาเหยื่อก่อนนะครับเหยื่อที่เราใช้วันนี้จะเป็นเหยื่อหลัดแดงนะครับผมจะลองไปขุดดูครับไม่รู้จะได้หรือเปล่าครับ ลองลองดูเพราะว่าปกติเขาจะใช้หลัดเลือดหรือหลัดม่วงกันนะครับมาครับไปขุดเหยื่อก่อนครับแล้วเดี๋ยวเราไปตกปลากันครับ
อุปกรณ์ครับ ทั่วครับ ขุดหลัดกัน ลองดูตรงนี้ครับ น่าจะอยู่ประมาณดินอย่างนี้นะครับ นี่ครับ นี่นะครับ นี่ครับ นี่คือตัวหลัดแดงนะครับ นี่ครับผม เห็นไหมครับนี่ครับ ผมจะไปทำเหยื่อนะครับ อุ้ย เจอหลัดนี่ด้วยครับว่าไปแล้ว เฮ้ยตัวอะไรไม่รู้ครับนี่ น่ากลัวครับนี่เห็นตัวอะไรไม่รู้ครับไม่กล้าเอาครับผม นี่เฮ้ย ไม่รู้ตัวอะไรครับนี่ ผมไม่กล้าเอานะครับน่าจะเป็นหนอนทะเลนะครับ นี่ผมได้ตัวใหญ่มาสองตัวครับนี่ตัวใหญ่นะครับนี่หลัดแดงนะครับนี่อันนี้เป็นตัวใหญ่ เห็นไหมครับนี่ ได้มาสองตัวครับผม ตอนนี้ได้มาพอสมควรแล้วครับนี่ครับ เดี๋ยวไปลองตกดูครับ เหงื่อแตกครับผมนี่ นี่ตัวใหญ่ก็มีนะครับนี่ เห็นไหมครับ ไม่รู้กล้องเห็นไหมครับนี่ หลัดแดงนะครับพอแล้วครับ ผมจะต้องเดินไปอีกประมาณสองกิโลนะครับ กว่าจะถึงปากน้ำตรงนู้นครับ เมื่อกี้ไปขุดหลัดมาเหงื่อแตกทีนึงแล้วครับ ตอนนี้เดินอีกสองกิโลครับผม ไปกลับสี่กิโล พอได้เดินอยู่ครับ ไปปะน้ำ ครับไปปะน้ำ ไม่เพิ่งวางเดินเราก็ได้ ขอบคุณมาก เอาบังมารับครับผม ไปช่วยกันบ่อด้าน ครับ รอบเลย เรียกว่าที่เดินไปเลยบอกฝ่ายนู้นมันน่ามีที่สองไว้มันไม่มีที่อื่น กันเดือนนะบางขอบคุณมากครับ เนี่ยแต่เดี๋ยวนานไปคัดไปคุดลั่นเหลือบอะ ขอบใจนั้นขอบคุณมากครับบาง ได้ไหมเรา เราไปคุดเราไปคุดลัดแดงมาเดี๋ยว
บ่ายสามโมงครับเมื่อกี้ไปขุดหลัดมาหอบหนึ่งหอบเดินมาอีกแป๊บหนึ่งบางใจดีครับแวะรับมาครับ ตอนนี้ฤดูตกปลาทรายของจังหวัดพังงาเริ่มอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวจะลองดูครับผมคนเยอะแยะมากเลยครับเดี๋ยวให้ดูครับ นู่นครับ เริ่มกันอีกแล้วแต่วันนี้ผมมาอีกฝั่งนะครับ เนี่ยครับฤดูตอนนี้ก็กุ้งเคยเข้านะครับปลาทรายก็จะตามมาหรือปลาเห็ดโคนก็จะตามมานี่ครับเยอะแยะครับคนตกนี่ยังน้อยนะครับเดี๋ยวสักพักจะเยอะกว่านี้อีกครับมาลองดูครับ
โอ้นู่นมาแล้วครับนู่นไกลๆนู่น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 โอ้ ปลาทรายมานั่น โอ้ ทีละคู่ครับผมผ่านเลย แล้ว โอ้ เอากระมงจักจันครับบ้าไปแล้ว <laughs> คนอื่นเขาได้ปลาเห็ดโคนผมได้กระมงจักจันครับบ้าไปแล้วครับผม <laughs> เออ ตกปลาเห็ดโคนได้กระมงจักจันเฉยครับผมนี่ บ้าไปแล้ว <laughs> ตกจักจันเฉยเลย เออ นี่ครับผม คนอื่นมาตกปลาเห็ดโคน ผมได้ปลากระมงจักจันครับนี่ครับตัวสวยเลยครับนี่กระมงจักจันนะครับ กลืนเบ็ดนะครับเดี๋ยวขอปลดก่อนนะครับผม บ้าไปแล้ว ได้ตัว อืมปลาเห็ดโคนครับตัวสวยเลยครับนี่ครับ ปลาเห็ดโคนตัวใหญ่ครับกลืน ในที่สุดเราก็ได้ นี่ครับ ปลาเห็ดโคนนะครับ ปลาเห็ดโคนครับผมตัวใหญ่เลยครับ กลืน กลืนครับเดี๋ยวปลดก่อนมันอยู่ตรงนั้นจริงอันนี้เด้อ อันนี้ มันอยู่ตรงนั้นจริงอันนี้ อยู่ที่ท้ายเรือเขาไว้ โอ้ไปอีกแล้วครับตัวที่สาม โอ้ปลาเห็ดโคนอีกแล้วครับ คืนอีกแล้ว นี่ครับ ปลาเห็ดโคนครับผม คืน มาอีกตัวแล้วครับ ตัวนี้กินเงียบครับตัวที่สาม มาเห็ดโคนอีกแล้ว กลืนอีกแล้ว ปลาเห็ดโคนอีกแล้วครับ โอ้ โอ้ตัวใหญ่มากครับตัวนี้ป้าไปแล้วเน็ต ตัวใหญ่เลยเน็ต <laughs> ตายแล้วตัวใหญ่มากครับตัวนี้เหลือเชื่อครับโอ้ เกือบศอกครับผม พระเจ้าฟู่เลยตัวนี้บ้าไปแล้ว โอ้ตัวนี้ใหญ่มากนะครับ สองคืบครับผมใหญ่จริงครับ โอ้ โอ้ปลาทราย สองคืบ มาไปแล้ว มาอีกแล้ว แปดโคนอีกแล้ว โอ้ ต่อต่อต่อ บางนั่นต่อแล้วนั่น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  มาอีกแล้ว นี่ครับ โอ้ ห้าโมงครึ่งต้องกลับแล้วนะครับเหยื่อหมดแล้วครับวันนี้ไปขุดหลัดแดงมาได้ประมาณหกเจ็ดตัวก็ได้ปลาพอ นี่พอได้แกงอยู่นะครับมีปลาเห็ดโคนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกตัวแล้วก็กระมงจักรจันทร์ครับ กระมงจักรจันทร์เอาหลุดหมดเลย <laughs> กระมงจักรจันทร์ตัวนึงครับผมนี่ครับกระมงจักรจันทร์นะครับตัวนี้แล้วก็ปลาเห็ดโคนตัวนี้สองคืบครับ เห็นว่า
มาแล้วครับฤดูตกปลาทรายของบ้านในไร่ไปก่อนนะครับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามชมครับสวัสดีครับ
ไอ้ กล้องล้อมแล้วบ้าจริง ล้อมลงดิว่ามันลงบนทราย
โอ้ได้ได้ตัวมาโน่แบบได้
ได้เจ็ดได้หกตัว พอได้ไปทอด ได้มองจากจันทร์มาตัวนึง
ได้แล้วจ้ะ
จะได้หรอกวะ
ได้แล้วมาเนี่ยเรื่องเราว่าได้เปรียบเราอยากรู้
ก็ลก็ลงก็ลงนี้ก็ได้ แล้วเนี่ยก็ลงนี้เอง ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบใจขอบใจนะ ขอบใจนะ ก็ไปขึ้นลัดแดงอะขึ้นไปใจไปไม่ก็ยิบมาหมดเลยทุกอย่างเลย